ทำเอาแฟนๆที่เห็นภาพต่างรู้สึกสงสารและส่งกำลังใจให้อย่างมากเมื่อครูเต้ยอภิวัฒน์บุญอเนกได้โพสต์ภาพนั่งกอดเข่าอยู่หน้าโรงพักหลังจากที่เจ้าตัวต้องไปสถานีตำรวจเพราะโดนโกงเรื่องซื้อรถหรูมาในราคา 8 ล้านบาท โดยครูเต้ยได้เขียนว่าวันหยุดหลายๆคนอยู่กับครอบครัววันหยุดผมอยู่สถานีตำรวจและเขียนเพิ่มเติมว่าช่วงนี้มาทุกวันจะสมัครเป็นพ่อบ้านโรงพักแล้วครับหลายคนที่ติดตามต่างส่งกำลังใจให้อย่างมากโดยก่อนหน้านี้ครูเต้ยได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ 4-5 นายบุกล้อมบ้านยึดรถลัมโบกินีที่ซื้อมาในราคา 8 ล้านบาทต่อมาทราบว่ารถมีปัญหาติดไฟแนนซ์เจ้าของเก่าไม่จ่ายค่างวดเป็นเหตุให้รถโดนไฟแนนซ์มายึดที่บ้านทั้งที่ตอนไปซื้อทางเต็นท์ไม่ได้แจ้งว่ารถคันนี้ติดไฟแนนซ์อยู่วอนเต็นท์รถคู่กรณีคืนเงินและคืนรถออดี้คันของตัวเองที่เอาไปเทิร์นซึ่งเรื่องนี้เป็นการโดนโกงครั้งแรกในชีวิตและการที่ตำรวจบุกล้อมบ้านทำให้ลูกสาวตกใจร้องไห้จ้าเพราะที่บ้านชอบขู่ว่าถ้าดื้อตำรวจจะจับนะวันนั้นตำรวจไปล้อมบ้าน 4-5 นายลูกร้องไห้ใหญ่เลยเพราะกลัวตำรวจจับยอมรับว่าเสียความรู้สึกเพราะว่าเราไปซื้อรถมาเราไม่รู้จริงๆว่ารถมีปัญหาซึ่งเขาก็บอกว่ารถปกติโอนได้ปกติซึ่งเราไม่คิดว่าจะโดนตำรวจมาบุกที่บ้านมายึดรถเสียความรู้สึกมันรู้สึกแย่มากๆคลิกเพื่ออ่านข่าวบันเทิงวันนี้